สวัสดีจ้ามาดูอีกสูตรบน อีกสูตรหนึ่ง ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่หนึ่ง ทับเดือนสองทับหกเจ็ด บน เลขที่ออกก็คือเจ็ด ห้าเจ็ด ล่างไปที่แปด ห้า เจ็ด บวกเจ็ดเท่ากับสี่ห้า เจ็ดสี่หกเก้า จับคู่กันก็คือ สี่ เจ็ด สี่สี่สี่หกสี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าสี่ห้าหกห้าเก้า จะประมาณนี้ ตัดออกไป หลักร้อยก็คือเจ็ด หนึ่งห้า เจ็ดสี่สี่ หนึ่งสี่สี่ ห้าสี่สี่อย่าเพิ่งซิ่ง อย่าเพิ่งซิงกันเด้อ <laughs> ตัวเก่าตัวเก่า ตัวเก่าและตัวเก่า เลขที่ออกไปก็คือตัวนี้ ถ้าหมึกไม่แห้งมันก็แต้มไม่ได้ <laughs> ต่อมาก็คือ ห้าสี่สี่ ล่างไปที่แปดเก้า เหมือนเดิมเหมือนเดิมห้าบวกสี่ เก้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหกเจ็ด จับคู่กันก็คือ เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ตัดออกไป สี่ตัดออกไปเอาเก้าแทน เก้าเจ็ดเก้า แปดเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้า กลับตัวด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> เลขเราต้องกลับตัว ถ้าไม่กลับ เราซื้อหวยเราต้องกลับอยู่แล้ว ต่อมาดูที่จะเอาจริงๆ ก็คือ เก้าเจ็ดเก้า หกหนึ่ง เหมือนเดิม แปดเก้า เหมือนเดิม เก้า ศูนย์ สอง แปด จับคู่ก็คือ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดแปด เบิ้ลจะมาไหม เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปด แปดเก้าเก้าแปดมันกลับในตัวเลยได้ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะคะ เอาเลขเด่นประจำ เอาเลขฮิตประจำงวดเนาะ <laughs> แปดสอง ถ้าเราไม่เอามันออกมาก็จะหนาวในๆคือไข่บสวง หลักร้อยก็คือเก้าสามห้า เก้าสามเจ็ด เจ็ดนะคะ เก้าสามเจ็ด เก้าแปดสอง สามแปดสอง เจ็ดแปดสอง กลับด้วยนะคะ เจ็ดสองแปด สามสองแปด <laughs> กลับไว้ให้ดู จัดไปตัวนี้เต็มเต็มชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน เตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า